ใบเตย สุธีวัน ร่ำไห้เปิดใจครั้งแรก 3 เดือนแรกเหมือนตายทั้งเป็น ใบเตย สุธีวัน ไลฟ์ขายของครั้งแรก หลังได้รับประกันตัวชั่วคราว ร่ำไห้ 3 เดือนแรกเหมือนตายทั้งเป็น คิดอย่างเดียวต้องออกไปเจอหน้าลูกให้ได้ หลังจากนักร้องลูกทุ่งสาว ใบเตย สุธีวัน หรือใบเตยอาสยาม ที่เพิ่งได้รับอนุญาตให้ประกันตัวในคดี Forex-3D มาได้ไม่นาน โดยน้องชาย ลุกชาญวิทย์ พร้อมทนาย ได้ยื่นคำร้องพร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 5 ล้านบาท เพื่อขอปล่อยตัวชั่วคราว เมื่อวันที่ 15 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 ใบเตยได้ออกไลฟ์ขายของครั้งแรก หลังได้รับการประกันตัว โดยในช่วงหนึ่งของการไลฟ์ เจ้าตัวได้เปิดใจว่า ขอบคุณทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิต และขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้กันมาตลอด ในวันที่ใบเตยออกมาไม่คิดว่าจะมีการต้อนรับที่ดีขนาดนี้ ที่ผ่านมาจะคุยกับครอบครัวตลอดว่า วันหนึ่งถ้าได้ออกมาสู่โลกภายนอก อยากหยุดพักทุกอย่างเลย อยากจะขออยู่กับลูก เพราะณวันนั้นสิ่งที่ทำให้รู้สึกแย่มากที่สุด คือพลัดพรากจากลูก มันทำให้ได้รู้ว่าสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตคือลูก เราไม่สนเรื่องงาน เรื่องอะไรทั้งสิ้น ขอแค่ได้เจอหน้าลูกอย่างเดียว ขอแค่ได้อยู่กับเขา ได้ทดแทนเวลาที่เสียไป ในวันที่เข้าไป คนที่เป็นห่วงมากๆที่สุด คือน้องลุกและลูกสาว คือออกมาแล้วสองคนนี้คือสิ่งที่เราอยากจะขอโทษ ที่เราหายไปในช่วงเวลาหนึ่ง ที่ไม่ได้ช่วยเขาดูแลร่างกาย หัวใจ หรือทุกๆอย่าง เพราะว่าก่อนหน้านั้นชีวิตใบเตย 35 ปีที่ผ่านมา เรารับผิดชอบดูแลทั้งหมดของคนในครอบครัวและทีมงาน ไม่มีวันไหนเลยที่เราต้องมาเผชิญกับการที่คนในครอบครัวจะต้องกลับมาดูแล เราเฟลมาก เราไม่เคยให้ที่บ้านส่งเสีย หรือช่วยเหลือเราเลย ที่ผ่านมาเรารับผิดชอบ ดูแลทุกอย่างมาตลอด นี่คือสิ่งที่เราเป็นห่วงมากๆในชีวิต รวมไปถึงลูกสาวด้วย สิ่งที่แย่มากๆคือเราไม่ได้ทำหน้าที่ดูแลครอบครัวในช่วงระยะเวลาหนึ่ง กังวลทุกอย่าง กังวลว่าน้องจะอยู่ยังไง ยิ่งมารู้ข่าวแฟนน้องเสียชีวิต ตอนนั้นคือเหมือนตายทั้งเป็น 3 เดือนแรก คือมีแค่วิญญาณที่หล่อเลี้ยง หล่อหลอมหัวใจให้ตื่นขึ้นมาได้ในแต่ละวัน ทุกคนในนั้นจะพูดตลอดว่า ให้นึกถึงหน้าลูกไว้ ห้ามเป็นอะไรหรือห้ามคิดอะไรแย่ๆ ให้คิดแค่ว่าจะออกไปเจอหน้าลูก พอน้องมาเยี่ยมตลอด เราเลยรู้สึกว่าเราต้องสู้ สู้ให้มากกว่าเขา เพื่อจะได้มีวันนี้ แล้ววันนี้ก็มาถึงจริงๆ